บิวตี้ ป๊าด บิวตี้ แล้วเบิ่งบักฟูกับพ่อบักฟูเอ้ยอากาศหนาวหนาว อากาศหลังฝนตกหนาวเวลาเบียงนอนสั่นลูกเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายกูตาย เอ้อ เบียงนอนสั่นเนาะใส่เบิ่งใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งแย่ดึงมาอีตีดูอึ๊บใส่เบิ่งใส่เบิ่งเอ้ย เอ้ย เมื่อคืนฝนตกนอนสำบายหลายติลูกนอนสำบายหลาย เวลานอนสำบายหลาย ตากเจ้าเลยวิตี้ ฮะ เอ้ย ฮะ แต่ละตัวเพียงนอนสั่นเนาะป๊าด เอียงของมึงนั่นฟู <laughs> ต้องหลับยังจะนอนสั่นสัว เอ้ เอ้ยเนาะ สู้อดหลับอดนอนมันจะใส่ลูก ฟู เฮ้ย บักฟูบักฟู บักฟูเอ้ยบักฟู เอ้ย